และอันนี้ไว้วางที่ไหน
บูชาเจ้าแม่กวนอิมวัดห้วยปลากั้ง
ครับอ่าระวังร้อนนะระวังร้อนมือนะครับ
ร้อนมาก วิหารกำลังสร้าง ได้แล้วค่ะ ป้ายให้คุณพ่อด้วย คุณพ่อมาบันทึกวิดีโอให้หนูไงคะ
แสนแสน เอาตัวตัวเลขเก่าออกออกก่อนนี่ป้ายป้ายเลข
อ่า ปักก่อนก็ได้เดี๋ยวมันร้อน ถือให้ถือให้พ่อนึงถือก่อน ปักก่อนนะมันร้อน
เลมุกเลมุก มันได้ตัวยังไม่กันมีไก่นะหมายเลขอะไร สองห้าเก้าข้างล่างแปดหนึ่ง
อ๋อต้องต้องเข้ามูคนเดียวอ่ะอย่างนี้ต้องเข้ามูคนเดียวครับเออ
อ่ะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยครับ
เออต้องเข้ามู
มันเป็นสัจธรรม มันเป็นสัจธรรม
เอายังครับ เร็วเร็ว
ห้าบาทสี่บาทร้อยบาทแล้วแต่จะครับ
แหวนโตเฮลอ่ะโปรเฮลอ่ะ
โชคดีมีชัย
เดี๋ยวสุดเจ็ดจัดการกลางคนเดียวอ่ะ เดี๋ยวรอดเดี๋ยวรอดของทัพหมดกูหมด ของทัพหมด มือเอาของทัพหมดมาหยอบ นำทีมโดยศูนย์เจ็ดครับจะนำทีม
ทำได้ไงอ่ะไม่มีใครสอน
ทัพหมดมาเที่ยวเฮ้ย เฮ้ยไปได้ไรได้ยังทีมกับมือเปิ้ล
ฮะ ทำได้ไงไม่มีใครสอน ทำเองเหรอ ไม่มีใครสอน
เออมาแสจัดการเราแสจัดการ
เป็นเองเหรออัตโนมัติใช่ไหม